อืม
เออกาแฟแก้วละร้อยกว่าบาทเก็บเงินไว้ซื้ออย่างอื่นดีกว่าไหมกินกาแฟแก้วละร้อยห้าสิบเมื่อไหร่จะรวย
อืม อืม อืม
สภาพกูไม่ได้อยากรวยกูอยากกินกาแฟ กาแฟหนึ่งแก้วซื้ออะไรได้บ้างสมมติอ่ะกาแฟหนึ่งแก้วซื้อมาม่าได้ยี่สิบห่อ
อืม อ่า
กูอยากกินกาแฟกูไม่ได้อยากกินมาม่า ทุกคนมันมีรสนิยมนะฮะพระอาจารย์แล้วผมไม่อยากให้ใครแบบว่าต้องไปวุ่นวายกับรสนิยมคนอื่นนะ
เออ
คนที่ไม่อวดนั่นแหละคือคนขี้อวด ผมเคยเห็นคำคมอันนึงนะเขาบอกว่ามีทองเท่ากับหนวดกุ้งนอนสะดุ้งทั้งคืนแปลว่าพวกโชว์ไงคนใส่ตัวเขาเอ้าเพราะชีวิตเขาไม่มีอะไรโชว์
อืม
สร้อยทองหนึ่งเส้นอาจจะหมายถึงว่าน้ำน้ำพักน้ำแรงของเขา
อืม
บางคนบอกว่าเจ้าของร้านทองไม่เห็นใส่ทองเลยเอ้า
อืม
นาฬิกาเขาเครื่องหนึ่งเท่าไหร่
เออเรือนหนึ่งเท่าไหร่
เขาไม่อวดทองก็อาจจะอวดมีปาเต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่นาฬิกาไม่ได้ยืมเพื่อนแน่นอน
อื ม อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่มี